เนมูตะปัวตากปอ ชินลอเดปูลีลาตะขยมุพอตากปอแกทอทอขีเนาะเนมูตะปัว ฮาเลเนาะก็ดีก็ว่าหายอีเฮเดอ ปูลี ดอเนาะปูลีดอปูลีลาเนาะตะขอีเนาะกะพอตากะปอติญายมเฮฮาเลโอเนาะอยู่ก็มยมพอก็ยาอะไร ทอขีตากะปอเนาะอีเนาะตะไคจอเลยจะสู้ไว้ได้เนาะสู้แล้วกลับมาพูอีอีตะคาเนาะสู้ไว้ได้ จอเลยสู้ไว้ได้เนาะปกติเดียวชเนาะอีปกาลีเนาะคนนี้ปกติเนาะอีเนาะ เนดีตะกะเปเนาะโอเค ปูลีลาเนาะใบชะพลู พอตะกะปอเนาะก็ก็ได้เลยแกงข้าวเบอร์นี่เนาะตะกะปอนี่เนาะ อึบ อืมจอเลยสู้ได้จันนะหรอเนาะอีเดี๋ยวอาตาละปลอ เดี๋ยวได้ละปลอเนาะแต่ประจานนี่ละปลอละอี ปะตอนนี้ตาทูโบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวดึงมือมาเนาะตัวดึงมือเบ้ออ๋อวี อีเนาะก็ดีก็ว่าจิใจในเนื้อมูลีเนาะเราในปกเลเดก็ดอไว้ได้ นอตะปูเนาะ ได้ได้ดอแหละ
ปุลิโด
ปุลีดอปักญากอยได้ปุลีดอ อะไรปยอกลกอยได้ยะล่ะ
ก็บ้าบ้า
ก็บ้าบ้าเรียกลม
ก็บ้าจี
ก็บ้าบ้าก็บ้าปุลีดอ
ปุลิโด
เรียกยกลม
ก็บ้า
ใบชะพลู
บาชพลู
อืม
บาชพลู
พอตากระป๋อเนาะให้ไง
ตากระปอ
โอเค
แต่ละปอใช่ไหม
เออแต่ละปอแช่แม่วิดีเนาะ
ปาแน่ปาแน่ใช่ไหมเลย
อืม
เวตา
เวตาเวโยโอเค เนี่ยเวโย
โอ้เอาบุบา อ๋อแต่ละปอแต่ละปอใช่ไหมเนาะแต่ละปอใช่ไหม
เลยเลยใช่เหรอ
ตาละกระป๋อ
ตากระปอ
ตาละปอกันขนาดนั้น
แต่ละปอก็แกงข้าวเบอร์
เหมือนกันแต่มันเรียกเรียกได้หลายอย่าง
แต่ละปอตะกระปอเขียนได้หมดแหละตะปอพอได้หมดเลย ได้แล้วพอค่ะ
Go
อันนี้อันนี้
กาญาเฮฮัลโหลอย่าผมที่เนาะฮัลโหลผมที่รอดูนะเลยผืออ้อ เอาไว้ถอคีเลอว่าแซ่บุเนี่ย ก็พอก็ปออ้อถอคีแต่หาใหญ่ ก็พอถอคีอยู่พอหรอ พูดเราเดปุลิละกันนะมึง เอาล่ะตมี แม่ฟิโอดอดู <laughs> เดี๋ยวแม่บอกอย่า
เดี๋ยวก็ชื่อโบก็ชื่อวาแต่ว่าเปีย
ได้
ก็แม่ฟันเหลืองส่วนเขาก็เริ่มแก่แล้วก็ผมเริ่ม
อีผมมือเนี่ยอีผมมือเนี่ยอาสาพวนนี่เอ้
ขาวแล้ว เอ้ ยเอ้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 ย
ย นั่นแหละ เพื่อเชื่อพูดเลย เอ๊ะ
ผึ้งต่อย
พูด
นั่นไง นั่นไง นี่ไงตรงขาเธอน่ะ ตรงตูดเธอน่ะ ตรงตูดเธอน่ะ
มาสู่ไว้บ้านน้อยปะ
ผึ้งมาต่อยเฉยเลยเมื่อกี้นี้
เออบ้านน้อยปะ
ดูนั่นดูนั่น ดูนั่นดูนั่น
ดอกไม้โบกลอยไปมา ตายแล้วไอ้ตัวลูกมาให้ตัวไปแล้ว
ยิ้มอะไร แอร์ดอ
เดี๋ยว
แอร์ดอ
เจเนี่ยตาคืออะไร
หึ
นี่ตาคืออ่ะ
ซาคือ
เออตาคือเหรอ
ฮะ
ตาคือเหรอ เดี๋ยวมีผู้ให้พ่อกันนะไม่ได้ถอ ถอครีมตาคือเหรอ
อืม
ตาคือเหรอ
ซาคือ
เอาถอครีมเหรอ
ปลูกเองด้วยโกวิ
อ๋อ
นะเนี่ยปลูกเอง
อุลีอุลีดออุลีละ
และปลูกเอง
เจ้าตู้จัดหน้าวันนั้นน่ะ
อืม
จัดหน้าจัด
จะเอาเนาะเอ้ยเอาก่อนอ้อนเนาะ
เออโอเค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 
แกคือสานอคือกมูดอระไกก็พอตาก็ปอพอต่อคีตาก็ปอเนาะคือสากมูปเมยอดทีเนี่ยเอาไว้ปเมปาเลที่คลอกลาเนี่ยเอาไว้ตะโกโลบ่าเนาะปบ้ายอดที่คลิบ้าคุยขวาใจเนาะปคุยขวาวีมาปก็พูนลอเลอี เลถอยยากลาเนาะ
ทอคือ
เลถอคลิกลาเนาะปเมมาดที่จะเอาไว้แต่ท่อว่าจะดูบ่ามอครับเนาะ
ทอก็โลละ
จะท่อก็โลบ่าเนาะบ้ามาคือดที่คลีเนาะ
คือเอาข้าวสารที่บดอะไปผสมกับน้ำเย็นก่อนมันจะไม่เป็นก้อน
ปเม เอ ปเม
ก็คือ
ปเมมาดที่บ่าเนี่ยเอาไว้ก็กูจะ
แต่ใครอยู่ป้อตีเนี่ยหรอ
ไม่เอา
มีช่วงมาซาเลอร์ชีวิตที่ก่อนยัง
อืมมาดที่จะอี วิบลอดูเนี่ยพุนดอีสานเนาะ พุนดาเรดอีสานเนาะเมพุนดที่ก็อีสาบาเนี่ยเนี่ย ละญากลันอัดเชบาเนาะบ้าพุนเลอีสาที่ก็ลอย
ก่อนก่อนจะย้อยเนี่ย
อืมพุนดยอแพฮุกลานเนาะแกพุนดอีสาวิบลอดูเนี่ยปกพุนคือดชมโมมออันนี้มาอัญญากเชอ นี่ไม่อาจจะเชอบ้าเนาะ อันไม่เชอละญากลันเอาวิโดเจ็บ แค่วิลีเนาะเอ้ยลีลอด
เมื่อกี้แม่อุทานว่า
เออ ไป
มุกันเตยอะไร
ลีลอดแต่
ไปเข้าใจอ่ะ มาจะมาหน่อย ไม่ตัดนะ
ตอนนี้ คุยไม่ยังมั้ง
อืมไม่เป็นไรเราก็พุ่นเราก็กะเบอร์วิลอปก็ขอตเลออักลาเราเปียดบ้านเนาะปก็พุ่นเราก็ได้อเมก็ปุ่นเราเจมาพุ่นเราเอาไว้ปูลีลาเนาะ
ฮะ
กดไลค์กดแชร์มั้ง
เมวิ เมวิเนี่ยพุ่นเราเด้อนอกจากปวดเจดิโซกนมูเนาะตาบลูพาโดเนาะ
กดไลค์กดแชร์
กูแล้วก็ใช่ละ อ่ะ
นั่นจะเป็นไร
ตลอดนอกกับพวก
อืมมาดูบ
แต่คันนี้ตีสตี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตีสเออแต่คันนั้น บ้าเลยนะปวดเจ็บ
ตัดดิ
แต่ขาแกชอดีหน่อยชอดี ชอดีนี่เปมีบ้านเราจะตอนว่าพอจะไม่รู้เลยปบ้าคลอรวีมาปบ้าจอดอเพลอบ่เนาะ ป มาลอปมาแต่ภายเราเนี่ยปตัวเราเดโมยโพดเจเดอีซาเจชมดเจเนาะวิเราเนี่ยปตัวโคเดตันนมุนชอบเราดูไปยอหลอคุใจมาอี เราเนี่ยไปจ่อรออะไรก็จะตอบพอเจจ่อเจหรอหน่อย แค่กายาสันเนี่ยวิลอยยอคุเลลีที่อ่ะเนาะอาเก็บโซกับโซวาเนาะ nya u nya u
เนี่ย
<coughs>
เนี่ย
นมูญา
เนี่ยอึ
ญาอู
เนี่ยอึเนื้อมู
นมูนอูบา มันนอบัว อีญานมูญานมูเออไม่ญา
เออ เนี่ยเนื้อมูนะอืมไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนื้อมู
แต่ไม่ญานอูบาเนาะญาอูไม่บาญานมูบาก็
เออ อ่า
บาก็เลยญาอูเนี่ยไม่นอูบาญานมูบาก็
เนี่ยเนื้อมู
อืม บาเราก็พาวีอะเนาะ นมูปะ จัน เออเบลีเนาะอเมลี
อะไรอ่ะ
เอออเมลี
อาโปโลกับบ้าเกินออกมา
อืมกูรู้ไปพุ่นละโช
มันไม่เป็นก้อนเลย
เอาไว้นักโป
ข้าวสารนี่ไม่จับเป็นก้อน
เดี๋ยวสกนมูนักโปอีนักโปโปโพเค จ้าวยาหลอโพเคอีจ้าใครนี่ปูลีลา พุ่นละปูลีลาเนาะ เอาไว้จะไม่เลยตากระป๋อใหญ่บ้านเนาะแกตากระป๋อไปย้อนตากระป๋อ ปกอคูอซีตากระป๋อจะไม่เลยกระป๋อกระป๋อเปียเปียวปลาฮะเนี่ยบ้า ตากระป๋อ
พอหัวที
อืมตากระป๋อเราเอาหัวที่ลอย
ไม่ติดกระทะไม่จับเป็นก้อน
อืมไม่วินี่บลาดู
ยอด
ปกกะเบกะคนซาคีดอกปกเลกได้เลิศเอาไว้ทอดีเจาะ
สุด
ปีลอก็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 
เนมูแต่บัวตากระปอ ชินลอเดปูลีลาตาขยมพอตากระปอแกทอทอขี้เนาะเนมูแต่บัว เฮ้ออทอก็ที่ลอเลยอ๋อนี่วิวิฮะเนี่ย ตาไปพาโดเนาะตาไปพาโดเนาะ
พอรามิลีเนาะที่ใหญ่เนี่ยก็อ้อมเมลอที่เนี่ยเนาะอ้อมเมพอละเห็นตาใครเนี่ยเก็บโบตเนซ่าบวากลีบวากลีตาใครบวากลีคลอ
ถ้าใครก็บอกว่าเกลีหรอแม่ ถ้าใครจะจะชี้หรอ
ตาใครทอคีตากปอ ตาใครญาอือทีญาอือท
ตาปีอบแบ
ตาพอไป
ตาใครเฮโชทีเนาะแกเฮโชทีเนาะเบชิล่าเนาะตาใครเนี่ยแกชอญาชอดีจ่อเนาะ ก็ล้อที่ใหญ่เลย
ก็ไม่รู้ว่ายะ
แต่อ้อมไม่กดไปยะไม่เฮนี่เฮล้อก็ล้อ
กดไลค์กดแชร์ ตามไปพัด
ตามลูผาโดไอ้โด อ๋อnhau thì lo thì nhỉ có nhà nơ mu thì nó nhà nơ mu thì
นั่นนั่น
nhà nơ mu thì nhà nơ mu thì mà te do bo gì mà ừ là khoai liền thế ê chẳng nà ờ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  mẹ ăn đâu
เอ๊ะ เอ๊ เอ๊ะ ออทอวีออทอวีเนี่ย
nhau tao đi
บ๊ายบาย
ออบอแต่เจ๊
เอาไปสิ
ไอ้ควายบายอ่ะ
โอ้ยอยากเพื่อนเลยเนาะ
อืมเอาไปสิเอาไปไม่เดือดมาแต่ปุ๊บปุ๊บ
เออ